เอาละครับ สวัสดีครับ ผม ghiiyou นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ สอนเซิร์ฟเวอร์แบบให้มันแบบว่าละเอียดขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับแบบว่า สร้างเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อะไรยังไงนะครับให้คอมเมนต์นะครับแล้วผมจะไปตอบให้นะครับ ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนคงรู้แล้วครับว่าจะต้องเติมคูปองยังไงนะครับให้มันคุ้มกับการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะ มา เข้าที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่เข้ามาหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะมาหน้านี้นะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้คือในการตั้งชื่อทุกคนน่าจะดูออกแล้วครับ ส่วนไอ้ตรงเนี้ย เลขตรงนี้นะครับ มันคือ จำนวนวิเป็นจำนวนวันที่เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้แหละครับ ทุกอย่างในเซิร์ฟเวอร์ในการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะคิดเป็นจำนวนวิหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิเหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนลองเข้า Google แล้วลองพิมพ์คำนวณดูครับว่าอยากจะเปิด 7 วันเนี่ยต้องใช้กี่วิ Google ใน Google นะครับ จะมีบอกหมดนะครับ ในส่วนของติ๊กนะครับ ทุกคนไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยตามผมได้เลยนะ แท็กอันนี้ก็จะเป็นแท็กผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแท็กอะไรนะครับ แต่ให้เป็นแท็ก เซิร์ฟเวอร์ตาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรมากมายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมติ๊กคลิกอยู่นะครับ มันคือการตั้งเวลานะครับ ในการปล้นสะดมบ้านนะครับก็คือการระเบิดบ้านนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งเป็นจำกัดเวลานะครับ มันจะ auto ให้เลยนะครับ ทุกคนจะ มีเวลาในการ raid บ้านเท่ากันหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่เวลา6โมงถึง5ทุ่มนะครับ ทุกคนจะไม่สามารถตั้งเวลาในการ raid บ้านได้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ คือไม่จำกัดเนี่ยคือ raid เด็ด ทวี มันก็คือการ raid 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จำกัดเวลาเท่านั้นนะครับ มันก็คือตั้งแต่6โมงถึง5ทุ่ม ส่วนห้ามเนี่ยก็คือ PVE นะครับ มันจะไม่มีการ raid บ้านเลยนะ ส่วนตรงนี้ผมเข้าใจนะครับ เพราะผมไม่ค่อยเล่นโหมดอื่นเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้การ drop เนี่ย ให้ทุกคนอยากให้ของ drop ก็คือการ drop ปกติ ถ้าอยากไม่ให้ drop ก็คือกดตรงนี้ไม่ drop นะครับ ผมให้มันเป็นการ drop นะ แล้วก็พารามิเตอร์ต่อสู้นะครับ อันนี้คือจำนวนคูณนะครับ คูณของต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนอันนี้คือไอ้เลข1,800เนี่ยทุกคนตั้งแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องปรับอะไรนะ มันคือเวลาไอเทมที่เราตกเนี่ย มันคืออันนี้คือเวลาจำนวนวิไอเทมที่สมมติว่าเราตายตกเนี่ย มันจะเริ่มนับไอเทมจำนวนทั้งหมด1,800วิในการไอเทมที่ของมันจะย่อยหายไปนะครับ อันนี้ความทนทานนะครับ ตั้งเป็น0ไปนะครับ ไม่ต้องตั้งอะไรเลย อันนี้เวลาหลอมแร่นะครับ ให้ตั้งเป็น1ตู้อาณาเขตนะครับ ส่วนอันนี้เลข3ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้แบบว่า ตั้งเป็นโซโล่หรือดูโอนะครับ ให้ตั้งเป็นเลข1นะครับ มันจะเป็น ใส่ตู้ในตู้อาณาเขตของเรานะครับ มันจะใส่ชื่อได้แค่คนเดียวนะครับ อันนี้จำกัดราคานะครับ จำกัดราคาเนี่ยปกติเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่มันตั้งสูงสุดได้ 2,000 2,000เนี่ยถามว่าใหญ่ไหมผมว่ามันใหญ่มากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้คนสร้างบ้านใหญ่ๆเนี่ยให้ตั้งจำนวนจำกัดอยู่ที่ประมาณ 1,500 ก็ดี 1,700 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะสร้างไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ จำกัดการเก็บไอเทมนะครับ ก็คือ จำนวนไอเทมเราเก็บเนี่ยมันจะได้ ตามที่เราตั้งครับ สมมติเนี่ย999เนี่ยเราคนตีไม้เนี่ยมันจำกัดอยู่ที่ 9999 เลยนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ อันนี้ครับ ทรัพยากร เอ้ยไม่ใช่พารามิเตอร์ทรัพยากรนะครับ อันเนี้ยมันจะจำกัดนะครับว่าตั้งน้อยสุดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ตั้งให้มันน้อยสุดนะครับ อันนี้ทุกอย่างเนี่ยคิดเป็นวิหมดเลยนะ ส่วนเวลาโปรยเหรียญเนี่ยครับ เวลาที่เหรียญตกก็คือบัตรขึ้นฮอตกนะครับ มันจะตั้งเนี่ย limit อยู่แค่เท่านี้นะครับ อันเนี้ย600200ของผมเนี่ย นี่คือน้อยสุดแล้วนะ มันก็คือ 6 วันนะครับ 6 วันแล้วเหรียญบัตรขึ้นฮอเนี่ยจะตกมานะครับ แล้วก็เนี่ยพารามิเตอร์พิเศษนะครับ อันนี้หน้าแรกของเราเนี่ยกำหนดร้านค้านะครับ มันคือการสร้างร้านค้านะครับ ที่อยู่ในร้านค้าต่อสู้นั่นเองนะครับ ผมมาขึ้นภาพไปดูนะ นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือตัวสร้างร้านค้านะครับ ผมจะบอกว่าใช้ถ้าเกิดว่าเราอยากไอตั๋วตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตั๋วนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะไรกับมันเลยครับ มันจะไม่ได้ตั๋วนะครับ แล้วก็เสบียงเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเสบียงเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คือ เปิดเซิร์ฟเวอร์เข้ามาเนี่ยเราจะได้ของอะไรบ้างเราสามารถตั้งค่าได้ครับเราจะให้ของคนผู้เล่นคนนั้นนะให้อะไรได้บ้างนะครับเนี่ยจำกัดมันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับนี่คือสูงสุดแล้วนะในการให้ของนะครับ แล้วก็เสบียงคืนชีพนะครับเสบียงคืนชีพเนี่ยก็คือ ตายตกเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็คำแนะนำเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมคิดว่าคนที่สร้างเซิร์ฟเวอร์แนวแฟนตาซีหรือว่าแนวอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ย ให้ทุกคนนะครับเขียนอธิบายก็ดีเหมือนกันนะว่า เล่นยังไงบอสอยู่ตรงไหนบ้าง จุดเกิดคืออะไรอะไรยังไง เวลา raid เท่าไหร่อะไรยังไงเหรียญตกวันไหนเนี่ยสำคัญมากคนจะสงสัยกันนะครับ ให้ทุกคนเขียนอธิบายในนี้ได้นะครับ เพื่อที่ว่า คนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาคอยถามแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาคอยตอบทีละคนทีละคนนะครับให้เขียนอธิบายตัวนี้ไปเลย มาเข้าสู่ส่วนสำคัญแล้วนะครับ ก็คือ ห้องรวบรวม unit นะครับ ในส่วนของไอเทมและวัสดุนะครับ วัตถุดิบนะครับ ตรงเนี้ย วัตถุดิบตรงเนี้ยมันก็คือวัตถุดิบที่เราจะเอาวัตถุดิบตรงเนี้ยเอามาสร้างปืนในเซิร์ฟเวอร์ของเรายังไงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่นั่นไง นี่ item pack นะครับก็คือกล่องนั่นเอง ผมจะอธิบายทีละขั้นตอนเลยนะ สมมติเราอยากจะสร้างไอเทมวัตถุดิบนะครับแล้วกดยืนยันไป แล้วมาที่โมเดลไอคอนครับ ผมไอ้นี่ให้ นี่นะฮะโมเดลไอคอนนะครับ กดตรงนี้เราอยากให้ไอเทมของเราเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยที่เราจะใช้สร้างอาวุธปืนพิเศษพิเศษเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เลือกได้นะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นอันนี้ก็ได้อันไหนก็ได้นะฮะ พอเราสร้างเสร็จเดี๋ยวสร้างให้ดูเลยแล้วกันผมจะใช้อันนี้ รูปโล่นะ เป็นวัตถุดิบในการสร้างชุดเกราะแล้วกันมันหน้าตามันโล่ดิเหมือนชุดเกราะเป็นวัตถุดิบดี ก็ตั้งชื่อไปว่า วัตถุดิบทำโล่อะไรเงี้ยครับ วัตถุดิบทำโล่แล้วก็ตั้งไปนะฮะตั้งชื่อทำโล่ไป ไอ้ตรงนี้คำอธิบายเนี่ยถามว่าสำคัญนะฮะสำคัญแบบว่าเราคนได้ไอเทมนั้นมาจะได้รู้ว่าต้องเขียนนะได้รู้ว่าไอเทมชิ้นนั้นใช้ทำอะไรนะแล้วเขียนว่า ใช้ทำโล่ ตั้งไปอย่างนี้ คุณภาพไอ้นี่สีเนี่ยแล้วแต่คนจะตั้งนะครับ ว่าอยากให้แบบว่าให้มันดูพิเศษเนี่ยคนก็ตั้งเป็นสีแดงสีทองคำม่วงฟ้าตั้งไปนะฮะ ส่วน stack นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ stack ที่ว่าเนี่ยคือจำนวน limit ของไอเทมชิ้นนั้นน่ะเก็บสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ1,000อะไรเงี้ยให้มันเก็บได้1,000แล้วก็ตั้งไป ส่วนไอเทมสำหรับขายเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องตั้งเลยนะครับแล้วกดบันทึกไปเลย แต่ให้ทุกคนนะครับจำเลข ID ไว้นะหมายเลข ID สำคัญมากนะครับในแต่ละที่เราสร้างขึ้นมา กดบันทึกไป ปั๊บเราจะได้วัตถุดิบขึ้นมาแล้ว จากนั้นวัตถุดิบนี้ให้เรามากดตรงที่สูตร อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมละขั้นตอนค่อยบอกทีหลังแล้วกัน มาที่อาหารและยาก่อนมา เฮ้ยไปที่กล่องก่อนแม่รวนและรวนและ ไปที่ item pack นะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างแบบพวกกล่องสุ่มหรือว่ามันทำเป็นแพ็คเซตอาวุธต่างๆอะไรเงี้ยก็สร้างตรงนี้ คนก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ stack ของกล่องเหมือนเดิมนะครับส่วนที่สำคัญก็คือเนี่ย item pack drop นะครับตรงนี้ ตรงนี้ทุกคนต้องมาสร้างที่ตรงนี้นะ มาตรงคำว่าถอด นี่มาตรงคำว่าถอด ถอดตรงนี้ทุกคนจะต้องสร้าง item pack drop แบบสุ่มก่อนนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะฮะที่จะทำแบบสุ่มได้เอ๊ะถ้าจะทำแบบว่าเป็นแพ็คได้นะครับ เราต้องทำแบบนี้นะฮะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องทำอย่างนี้ มาสร้างที่ item pack drop แบบสุ่มก่อนกดยืนยัน ให้เราใส่ค่าตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ค่าตัวเลขตรงค่า A นะครับใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ไปก่อนเลยครับ 10,000ใส่ไป 10,000นะ ไอ้ตรงเนี้ยจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าค่า A เนี่ยคืออะไรค่า A ก็คือ ค่าเปอร์เซ็นต์ในการเอาของออกนะครับสมมติว่าเราจะทำกล่องสุ่มเนี้ยแล้วก็ตั้งเนี่ย ค่า A ตรงเนี้ยตั้งให้มันน้อยนะฮะ100เอาง่ายๆนะครับในการทำส่วนตรงเนี้ย ค่าทั้งหมดที่เราใส่ไปเนี่ยบวกลบคูณหารกันเนี่ยมันจะทั้งหมดเนี่ยจะต้องเท่ากับหมื่นนะครับห้ามเกินหมื่นหรือน้อยกว่าหมื่นถ้าน้อยกว่าหมื่นหรือเกินหมื่นมันจะไม่ได้นะครับคือ เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ของที่เราทำสุ่มเนี่ยครับทั้งหมดสมมติมี5ชิ้นเนี่ย5ชิ้นเนี่ยค่าของค่า A ค่า B ค่า C เนี่ยไอ้ค่าตัวเนี้ย บวกลบคูณหารกันเนี่ยต้องเท่ากับหมื่นนะครับน้อยกว่าหมื่นไม่ได้ สมมติเสร็จแล้วเราตั้งเสร็จแล้วครับ10,000เรากดบันทึกไป ครับให้กดไปใหม่รอบหนึ่งนะครับให้เรากด ก๊อป ID ตรงนี้มา นี่ ID ส่วนตรงนี้ก๊อปมา ก๊อปมาเสร็จปุ๊บเรากดบันทึกไป กดสร้างใหม่อีกรอบนึงครับให้สร้างเป็น pack drop แบบนี้ครับ นี่นะครับมันจะมี2อันนะ pack drop แบบสุ่มกับ pack drop ธรรมดานะฮะให้เรากดยืนยันไป แล้วเราก็เอา ID pack drop ผมรวนอีกแล้วแล้วเราก็เอา ID ของ pack drop แบบสุ่มนะครับมากดใส่ตรงนี้เห็นไหมมันจะบอกชื่อบอกเลยนะ ทีเนี้ย2แพ็คอันเมื่อกี้เนี่ย กับอันเนี้ยอันนี้ผมจะไม่สร้างนะ อันเมื่อกี้เนี่ยมันจะรวมกันอยู่ด้วยกันนะสองอันเนี้ยเอาผมสร้างดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะงง ก็จะเป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เกินมา ปึ๊บเป็นอย่างนี้นะครับให้เรากดบันทึกไป เนี่ยและไอ้2อันเนี้ย มันก็จะเชื่อมกันแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะสร้างให้มันแบบสุ่มทุกคนไม่ต้องกดใส่ ID ตัวนี้เลยนะตัวนี้ปล่อยไว้อย่างนี้เลย กดบันทึกไป แล้วเราจะมาใส่ไอเทมแค่ตรงส่วนตรงนี้พอแล้วเราก็ตั้งค่าเนี่ยให้ ไอเทมชิ้นนั้นน่ะจำนวนไอเทมชิ้นนี้ อันนี้คือไอเทมชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยให้เราเลือกไอเทมชิ้นหนึ่งของเราเนี่ย มันออกยากแค่ไหนนะครับอยากให้มันออกยากๆเลยเนี่ยทุกคนก็ตั้งไปแค่10 <laughs> มันจะโคตรยากเลยแหละครับเพราะว่ามัน limit 10,000ใช่ไหมล่ะทุกคนตั้ง10มันจะออกมายากมากเพราะฉะนั้นก็แบบว่าสัก100หรือว่า500ก็ยังดีนะฮะ อันเนี้ยค่าจำนวน A เนี่ยคงมันเป็นจำนวนไอเทมนะครับอยากให้จำนวนของไอเทมนะฮะ นี่คือส่วนของแบบสุ่มนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เป็นเซตเนี่ย ทุกคนก็มาที่อีกอันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเซตนะครับอยากให้บอกว่ากด ใช้กล่องแล้วเนี่ยให้ออกเป็นเซตเลยแล้วกดที่ตรงนี้ กดใส่ ID ไอเทมที่เราใช้ไป ID ของไอเทมที่เราอยากจะให้มันออกมาให้กดใส่ไปตรงนี้แล้วก็จำนวนของไอเทมเรากดบันทึก แล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำกล่องนะครับให้ทุกคนเนี่ย ก๊อป ID Pack Drop ส่วนนี้ ก๊อปไปไหนก๊อปมาที่ไอเทมตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ให้เราสร้าง ไอเทมแพ็คขึ้นมากดยืนยันแล้วเราเอา ID ที่เราก๊อปเมื่อกี้เนี่ย มาใส่ตรงนี้ ปั๊บ มันก็จะใช้ได้แล้ว จบแล้วครับในส่วนของการทำกล่องนะ แล้วก็มาอาหารและยาอันนี้ก็คงง่ายๆแหละไม่มีอะไรยากหรอกครับ เราก็เลือกมาว่า เราจะทำอาหารแล้วก็กดไปที่อาหารแล้วกดยืนยันแล้วก็ตั้งค่าได้ครับอ่านเอานะครับส่วนนั้นเนี่ย บวกเพิ่มความหิวนะครับเราอยากให้แบบว่ากินแล้วอาหารเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับ ส่วนยาก็เหมือนกันนะฮะยาก็เหมือนกันกดไปที่ปุ๊บเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้เลือดเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับในส่วนข้อแตกต่างนะครับสมมุติว่าอาหารกับยาเนี่ย ถ้ายาเนี่ยมันจะรี cooldown อัตโนมัตินะครับเท่ากันแต่ตั้งค่าไม่ได้นะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วมันจะรีอยู่ประมาณเวลาใช้น่ะไม่ใช่เวลารีเวลาใช้เนี่ยมันอยู่ที่3วิในการใช้ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้แบบว่ากดเพิ่มไปเลยแบบไม่ต้องใช้ cooldown เนี่ยได้ที่อาหารแล้วก็ตั้งค่าแบบเพิ่มเลือดได้นะครับแต่ผมว่าอย่างนั้นนะมันจะโกงไปนะผมเคยทำได้ผมรู้สึกว่า มันตายยากอ่ะใช่อย่าทำเลยดีกว่าทำเป็นแบบมี cooldown ด้วยจะดีสุดแล้ว ในส่วนของสูตรนะครับเนี่ยตัวนี้สำคัญเหมือนกัน เวลาทุกคนสร้างของเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมของไม่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์วะบางคนอาจจะลืมตรงนี้ไปนะครับ สูตรที่ว่าเนี่ยมันจะไม่เป็นหน้าสูตรของเรานะหน้า craft ของเราเนี่ย แล้วทุกคนกดไปที่สูตรผมสร้างมาแล้วกดไปที่สูตรกดยืนยัน เหมือนกันครับตั้งชื่อสูตร คุณภาพสีหรืออะไรยังไงมาที่ส่วนสำคัญคือตรงนี้ ID สินค้าที่ผลิต นี่ ตรงนี้นะครับ สำคัญนะครับทุกคนจะต้องเอา ID ของเราเนี่ยที่เราทำขึ้นมาสมมติ ID ปืนของเราเนี่ย เอา ID ของปืนของเราเนี่ยใส่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคนลืมใส่เนี่ยมันจะครับมันเป็นอย่างอื่นแทนนะครับไปเป็นไม้เม็ดบอลนะฮะ ให้กดมาใส่ตรงนี้ กดใส่เสร็จปุ๊บทำไงต่อก็มาที่ตรงนี้ ID วัตถุดิบสำหรับผลิตนะครับ ก็คือ เอาไอเทมตัวเนี้ยเนี่ยไอเทมของเราตัวเนี้ย ID ของมันเนี่ยครับมาที่ตรงสูตรนี่แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกจำนวนตรงนี้ เนี่ยนี่คือจำนวนครับที่เราจะใช้สมมติว่าเราจะใช้ ไอเทม ทำโล่เนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณสัก10 20แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วมันจะเด้งมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับทุกคนจะต้องฟาร์มโล่จำนวน20ชิ้นเพื่อมาทำ โล่ชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนไป ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับตรงนี้เข้าใจกันนะ ผมสอนเร็วไปปะ โอเคแล้วเนาะ ต่อไปก็อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ยคือโล่นะครับพวกอุปกรณ์โล่เกราะ นะครับสมมติเราจะสร้างเกราะเซตหนึ่งเนี่ยแต่ พวกนี้มันจะสร้างเหนื่อยหน่อยๆนะครับใครสร้างเยอะเนี่ยคงจะเหนื่อยแหละ นี่นะครับทุกคนสามารถตั้งค่าเลือดค่าเกราะได้นะครับผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ทำเซิร์ฟเวอร์แบบว่าเป็นแฟนตาซีหรือว่าเป็นเซต WarZ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ทุกคนอ่ะอย่าไปเพิ่มค่าเกราะของมันนะสมมติว่าเราค่าเกราะของมันเอาให้ตายตัวเลยอยู่ที่100ว่าปืนธรรมดาเริ่มต้นเนี่ยเอาสมมติ damage 150เนี่ย ทุกคนก็เอาค่าเกราะของมันเนี่ยสัก50หรือว่า100ก็ยังดีนะครับให้ทุกคนเวลาเพิ่มเซตเพิ่มให้มันโหดขึ้นไปเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยค่าเกราะเนี่ยคงที่นะอยู่ที่150และเพิ่มแค่เลือดพอนะครับเพื่อให้มันเป็นสมดุลของเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ให้มันแบบว่า over แบบว่าวันนี้เข้ามาใหม่โอ้ยผมโดนยิงตายผมยิงไม่เข้าเลยยิงเข้ามันแค่หนึ่งเพื่อป้องกันปัญหาตรงนี้นะครับแบบว่ายิงเข้านะแต่ยิงตายยากเฉยๆเพราะว่าเลือดเขาเยอะขอฟังมาก่อนหน้านี้ ให้ทุกคนเนี่ยเวลาทำชุดเกราะเนี่ยให้ทุกคนเพิ่มแค่ HP ตัวละครก็พอนะครับเนี่ยเลข5ตัวเนี้ยไม่เพิ่มนะครับเพิ่มแค่ HP ก็พอนะส่วนค่าเกราะเนี่ยทุกคนไม่ต้องไปเพิ่มเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนไม่ต้องไปปรับอะไรมันหรอกปล่อยอย่างนี้แหละกดบันทึกเลย แล้วก็จะมีหน้าตาชุดเกราะนะครับที่ทุกคนสามารถเลือกได้ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อมันมีเนี่ยนะครับหน้ากากกันรังสีด้วยอันสุดท้ายนะครับเนี่ยคำว่าหน้ากากเห็นทุกคนเห็นใช่ไหมอันสุดท้ายนะกดยืนยัน ทุกคนก็สามารถทำหน้ากากกันรังสีได้นะครับเห็นไหมค่าเป็นการกันรังสีเนี่ย ถ้าทุกคนตั้งอยู่ที่เกินจาก10ไปเนี่ยก็คือเวลาเข้าปกติเวลาเข้าเปิดห้องบัตรเนี่ยมันจะขึ้น อยู่ดีใช่ไหมถ้าคนตั้งเกินมาสัก11เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ มาในส่วนที่ทุกคนชอบกันมากๆเลยก็คือการทำอาวุธและกระสุนนะครับ ทุกคนอยากจะสร้างปืนอะไรนะครับทุกคนสร้างได้เลยสมมุติว่าทุกคนอยากจะสร้างปืนคู่ที่เป็นแบบว่าเป็น AK คู่อย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลยนะว่าเสียงกับความยิงแบบว่าลักษณะการยิงของมันเนี่ยจะเป็นกลเหมือนเดิมกลยูซี่เหมือนเดิมนะว่าจะสร้างยังไงก็ตาม ก็ให้มาที่เป็นกลอูซี่คู่นะครับนี่ มาที่เป็นกลยูซี่คู่ แล้วกดเข้าไป ปั๊บยืนยันแล้วก็เลือกไปที่ปืนอื่นๆนะครับเลือกไปที่ปืนสั้นก็ได้มันก็จะเป็นปืนโม่คู่ เราเลือกไปที่บ้องเนี่ยมันจะเป็นบ้องคู่แต่เวลาบ้องคู่เนี่ยมันไม่ยิงเป็นบ้องให้นะครับมันจะยิงเป็นกระสุนปืนปกติเหมือนเดิม ในส่วนของปืนนะครับก็เหมือนกันครับตั้งชื่ออธิบายว่าเอามาจากไหนหรืออะไรยังไง ความทนทานเนี่ยสามารถตั้งสูงสุดได้ที่ 9,000 ป่ะ 9,000 หรือ 90,000 นี่แหละ โมเดลไอคอนก็เป็น skin ปืน ส่วนไอ้คำว่าขายได้ขายไม่ได้เนี่ยก็ตั้งอะไรนะครับความทนทานเนี่ยสามารถตั้งศูนย์ได้นะแต่ถามว่ายิงรถไหมก็ยิงได้เหมือนเดิมนะครับ ความเสียหายพื้นฐานแล้วก็ตั้งไปเลยว่าอยากให้มันแรงเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ความจุกระสุนนะครับก็คือความจุกระสุน max ทุกคนตัวเนี้ยระยะอาวุธเนี่ยก็ตั้งสัก310ก็ได้ อัตราอัตโนมัติเต็มรูปแบบเลยครับถ้าทุกคนอยากให้มันยิงแบบว่ารัวๆอะไรเงี้ย snipe รัวอะไรเงี้ยก็ตั้งกดตรงกลางไปก็ได้ จำนวนกระสุนแบบยิงทีละนัดไอ้ตรงเนี้ย มันคือ fire rate มั้งสำหรับภาษาอังกฤษที่เรียกกันนะครับก็คือว่าเวลายิงนัดแรกไปเนี่ย ตรงนั้นแหละมันจะออกมากี่ mag เอ้ยจะออกมากี่นัด สมมติเรายิงไปเราจะตั้งให้มันยิงแค่ลูกซองเนี่ยปืนกลยิงออกมาที 3-4 นัดแล้วก็ตั้งเพิ่มไป ถ้าตั้งไปได้2ปุ๊บมันก็ จะยิงออกมาทีละ2นัด เข้าใจนะครับ แล้วก็เร่งความหน่วงของกระสุนปืนน่ะมันก็เหมือน PUBG ครับเวลายิงปืนจะย้อยถ้าสมมติเราอยากถ้าปืน snipe ของเราเนี่ยยิงย้อยแล้วก็ตั้งต้องการไป ถ้าตั้งแค่1เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะ ย้อยนิดเดียวนะครับถ้าตั้งเยอะเนี่ยมันก็จะย้อยเยอะนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันย้อยก็ปิดไม่ต้องการไปปกติก็ปิดอยู่แล้วแหละ แล้วก็กระสุนใช้งานตอนนี้ก็ตั้งให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะตอนนี้ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เรากดบันทึกแล้วย้อนกลับอันนี้ผมอันนี้นะกดบันทึกไปปุ๊บ สำหรับทุกคนที่อยากจะทำแบบว่าให้ปืน M4 ปืน AK เนี่ยสามารถ raid บ้านได้สามารถยิงทะลุบ้านได้ทุกคนมาที่ตรงนี้ ในส่วนของคำว่า กระสุนทั่วไปกดป้ายแล้วกดยืนยัน ตั้งชื่อตั้งอะไรปกติแล้วก็ตั้งไอคอน นั่นเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูรู้นะ อยากจะให้ยิงทะลุเกาะทำไงครับพี่นี่เลย มาที่ ทะลุทะลวงเกาะให้ทุกคนทำให้มัน max ให้หมด ตั้งตรงนี้ให้มัน max ให้หมดนะครับมันก็ จะยิงพวกเหล็กหายเข้ามาแล้ว แต่ผมว่าไม่ดีนะให้เป็นบ้องของ raid ธรรมดาจะดีกว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ซีเนี่ยผมแนะนำเลย ของ raid บ้านเนี่ยอยากให้มันเป็นแบบว่าของ raid ปกติอะ พวกระเบิดพวกบ้องให้หาปกติเลยครับอย่าไปให้มันแบบว่ามัน over จนเกินไปนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยแบบว่าสมดุลเท่าไหร่ มาในส่วนของสัตว์ประหลาด ส่วนนี้หลายคนก็ชอบ สมมติผมว่าจะสร้างไอตัวเสือไอตัวสิงโตไอตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะชื่ออสูรเนียน เดี๋ยววะนี่อสูรเนียนเหนียนเหนียนเนียน นั่นแหละ ทุกคนก็สามารถตั้งตัวนี้นะครับในส่วนของตั้งนะให้ทุกคนตัวนี้ ให้ตั้งค่าเกาะน้อยๆไว้ก่อน เพราะว่ามันยากเกินไปนะเลือดเดี๋ยวเอาประมาณสักผมแนะนำเลยเซิร์ฟเวอร์เนี่ย บอสไม่ต้องถึกมากเลยครับเพราะว่ามันจะเล่นยากเกินไปถ้าเกิดว่าทุกคนทำ เซิร์ฟแนวเนี้ยทำสนุกสุดๆผมว่าตาของตกนี่แหละผมว่าสนุกเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะดัก raid ได้ดักฟาร์มได้อะไรเงี้ย ก็ให้ทุกคนตั้งเซิร์ฟแบบเลือดของมันเนี่ย ไม่ต้องเยอะถ้าเกิดว่าคนทำเซิร์ฟเวอร์แบบว่าตาของไม่ตกเนี่ยตั้งเลือดเยอะได้เพราะว่ามันฟาร์มยังไงตาของก็ไม่ตกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคนทำแบบตาของตกเนี่ย ก็ให้ทำเลือดบอสเนี่ยออกมา น้อยๆแบบว่าสัก 25,000 หรือว่าสัก 30,000 ก็ยังดีเนี่ยมันจะไม่ยากจนเกินไปก็ยิงตายได้โซโล่สามารถฟาร์มได้สายโซโล่นะ ตรงนี้โจมตีไปช่วงวินาที ถ้าเราตั้งน้อยน่ะ ตั้งสักประมาณ 400น่ะบอสเราตีเลยตีแบบ เหมือนออกของตีเร็วอ่ะเหมือนเกมแบบ ROV ออกของตีเร็วอ่ะมันจะตีสับสับสับรัวๆเลย ส่วน refresh ช่วงเวลาเนี่ยมันคือจำนวนบอสเกิด ว่าบอสมันจะเกิดกี่วิกี่วิ นะครับสมมติเราตั้งไปสัก1วิ เราตีบอสตายปั๊บแม่งเกิดขึ้นมาเลย ไม่ดี มันบั๊กแน่ๆมันคือจำนวนวินะครับตัวนี้ทุกอย่างเซิร์ฟเวอร์เลยผมบอกเลยว่ามันเป็นวิหมดเลยนะครับ สมมติเราอยากให้มันเกิดสัก5นาทีผมไม่แน่ใจว่ากี่วินะลืมไปละก็ตั้งจำนวนวิเท่านั้นนะฮะ ดีที่สุดคือตั้งประมาณ5นาทีบอสเกิดสำหรับสายสำหรับตาของตกนะ มันจะโอเคมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของเวลาที่สุดในการแก้แค้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่บอสมันหมดความแบบว่า จำนวนวินับจำนวนวิอ่ะ10วิเนี้ยมันจะเลิกตีเราละมันจะเลิกแค้นเรา แต่มันจะมีระยะวิ่งตามด้วยนะ สามารถตั้งได้หมดเลย ตรงนี้ประเภทโจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะทำเอาส่วนเรียนแบบว่าเป็นของตั้งโชว์เฉยๆอะไปตั้งโชว์หน้าบ้านแอดมินอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าเป็นไอเทมให้ผู้เล่นอะเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านได้เท่ๆโก้ๆอะไรเงี้ยก็ตั้งเป็นไม่โจมตีนะครับมันก็จะไม่โจมตีแล้วแต่ทุกคนต้องตั้งปิดตรงนี้ทุกอย่างเลยนะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับมันจะดูดีกว่าเก่า อันนี้คือความเสียหายในการโจมตีนะครับ ทุกคนก็ตั้งได้เลยว่าจะโจมตีขนาดเท่าไหร่ผมแนะนำเลยนะว่า ไม่ต้องตีแรงมากหรอกครับ เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยโซโล่เนี่ยมันจะเล่นยากเกินไปเพราะว่าบางคนก็ไม่มีคู่ไม่มีตี้อะไรเงี้ย ก็จะเล่นโซโล่ก็จะได้แบบว่าให้เขาเล่นได้ง่ายหน่อย แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตั้งว่ารังสีแผ่นเนี่ยก็คือระยะของบอสเนี่ย ที่มันเห็นเราเนี่ย ใกล้ไกลแค่ไหนอยากให้มันเห็นแบบว่ามองเข้าไปใกล้ๆได้ก็ตั้งให้มันน้อยๆมันก็จะไม่เห็นเราแบบระยะนี้200นี่คือไกลนะผมว่ามันไกลมากเลย XP สังหารเนี่ยเวลาฆ่าได้เนี่ยอยากให้ XP ให้เท่าไหร่แล้วก็ตั้งได้ นะตรงนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกับกล่องเลย วิธีสร้างเหมือนกันเลยวิธีถอดเหมือนกันสร้างเหมือนกันเด๊ะเลยอยากจะให้มันแบบว่ามันออกของแบบไหนแบบสุ่มหรือว่าออกของแบบ ออกของมาเลยก็สร้างตรงนี้กล่องเหมือนกันหมดเลย เข้าใจนะกดผิด ทุกคนเข้าใจใช่ไหมตรงนี้นะครับ ทุกคนคงเข้าใจใช่ไหมครับว่าสร้างยังไงในส่วนของตรงนี้ เหมือนกล่องเป๊ะเลย item pack drop เนี่ยเหมือนกล่องเลยแล้วก็มาในส่วนอีกส่วนหนึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็คงจะงงและสำคัญเหมือนกันว่าเอ้ยพี่ครับผมสร้างสัตว์ประหลาดเนี่ย ทำไมมันไม่เกิดสักทีครับพี่ มากดไปที่ใหม่ ให้เราเลือกไปที่ refresh ระยะสัตว์ประหลาด กดไปตรงนี้เสร็จปุ๊บ เลือกปุ๊บ เรากดยืนยัน แล้วเราก็ไปที่เนี่ยเอา ID ของสัตว์ประหลาดที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ID ของมันน่ะมาใส่ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยคือจำนวนของสัตว์ประหลาดนะครับจะอยากให้มันออกมาเท่าไหร่ ในพื้นที่นั้น ไอพิกัดเนี่ยเราต้องเอาพิกัดในเกมมานะอยู่ในเมืองแล้วก็พิกัดตรงนั้นตรงนั้นมาใส่แล้วก็ระยะรังสีเนี่ย สมมุติว่าทุกคนอยากจะให้บอสตัวนั้นน่ะเกิด10ตัว ผมว่าแนะนำนะครับให้พิมพ์พิกัดไปเนี่ยประมาณสัก60และระยะรังสีใน 6,060 เมตรตรงเลขนี้ผมขอเลขเมตรแล้วกันนะในระยะ60 เมตรตัวเนี้ยบอสจะเกิด10ตัวแบบสุ่ม ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าอยากให้มันเกิดกับที่ก็ทำได้นะครับก็คือตั้งไปที่1ให้มันเกิดกับที่ไม่เปลี่ยนจุดเกิดก็ตั้งไปที่1พอแต่ต้องตั้งแค่ตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวแล้ว1ตัวเดียวแล้วก็1มันจะเกิดจุดเดิม แต่ถ้าอยากให้มันเกิดแบบสุ่มก็ เปลี่ยนค่าตรงนี้ให้เป็นสัก100หรือว่า60มันก็จะสุ่มเกิดในระยะนั้น ส่วนอีกอันนึงนะครับ อันเนี้ยมันจะมี2แบบนะ refresh คะแนนที่กำหนดไว้ เพิ่มกดยืนยันไป ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมจะสอนสร้างว่าทำยังไงก็คือมาที่ห้องรวบรวมเหตุการณ์ ไอ้ตัวเนี้ยผมพยายามศึกษาแล้วพยายามทำความเข้าใจกับมันอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปหน้าแล้วกันตัวเนี้ยเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปผมว่าคลิปยาวแล้วแหละ ยังไงก็สำหรับคนที่ชอบ คลิปในการสอนของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปผมด้วยนะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะเซิร์ฟเวอร์ของผมอ่ะผมทำเซิร์ฟเวอร์มา3เดือนแล้วนะตอนนี้มี50คนเล่นอยู่ เซิร์ฟเวอร์ผมจะหมดวันแล้วเห็นปะสถานะหมด7วันแล้วว่าผมอยากจะสร้างต่อครับสำหรับคนที่อยากให้ผมสร้างเซิร์ฟเวอร์ต่อนะ ก็สามารถ donate ให้ผมได้นะครับผมจะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์ต่อให้ทุกคนเล่นกัน ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมไม่มีเกรียนนะ มีผมคนเดียวเนี่ยที่เป็นแอดมินนะครับ เนี่ย มีผมคนเดียวนะที่เป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ถ้าเกิดว่ามีคน donate ให้ผมเนี่ยให้ผมมีเงินพอที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ต่อเนี่ย เซิร์ฟเวอร์หน้าของผมจะทำเป็นแนวซอมบี้ครับท่านผู้ชมก็คือจะไม่มีเกาะเทพหรอก แต่จะมีซอมบี้เนี่ย ทั่ว map เลย คือจะได้อารมณ์แบบว่าคุณจะต้องสร้างบ้านน่ะเคลียร์ซอมบี้ตัวนั้นน่ะแล้วก็สร้างบ้านไว้แล้วคราวนี้ซอมบี้ก็จะเกิดจุดเดิมใช่ปะล่ะ มันจะได้อารมณ์แบบว่าซอมบี้กำลังบุกบ้านคุณ แต่ทีนี้คุณจะต้องวางป้อมปืนรับบ้าน แล้วทีนี้ป้อมปืนเนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ครับมันจะยิงทุกอย่างที่เดินเข้ามาในบ้านเลยมันเป็นหมาแมวกระต่ายเดินผ่านรอบบ้านคุณเนี่ยมันยิงไม่เลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนไม่อยู่บ้านเนี้ยหรือว่าคนอยู่บ้านเนี้ยให้คุณปิดป้อมปืนสำหรับเซิร์ฟมาตรฐานนะ ให้ปิดป้อมปืนไว้ไม่งั้นมันก็สุนหมดแน่ๆแล้วก็ เนี่ย เซิร์ฟเวอร์แนวผมนะ พอมีซอมบี้เยอะๆใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนสร้างบ้านในจุดๆนั้นแล้วเนี้ยเวลาซอมบี้มันเกิดมาใหม่เนี่ยมันจะได้อารมณ์ feel แบบว่าซอมบี้บุกบ้านด้วยแล้วป้อมปืนที่อยู่รอบบ้านของคุณเนี่ยมันก็จะยิง นั่นแหละแนวเซิร์ฟเวอร์หน้าของผมถ้าเกิดว่าผม มีคน donate ให้ผมพอที่จะสร้างเซิร์ฟเวอร์ต่อนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ